สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการมองดวงจันทร์นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆ คนเข้าใจผิดนะครับ ว่าดวงจันทร์ที่เรามองเห็นอยู่ดวงเนี้ยมองเห็นได้หลายด้าน แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยลองสังเกตดูดีๆว่าทุกครั้งที่เรามองดวงจันทร์ไม่ว่าจะมองจากกล้องโทรทัศน์หรือจากกล้องถ่ายรูปก็ตามนะครับ ด้านที่เห็นของดวงจันทร์จะเป็นรูปนี้เสมอ ก็คือเราจะเห็นได้แค่ด้านเดียว เราก็จะมาอธิบายกันด้วยกฎของ physics นะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อย่างแรกเลยเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ก่อนนะครับว่าดวงจันทร์เนี่ยจะมีการเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบโลก นอกจากนั้นตัวของดวงจันทร์เองก็จะมีการหมุนรอบตัวเองด้วย ดังนั้นเราต้องใช้กฎของ physics 2ข้อในการอธิบายก็คือกฎของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม กับกฎของการเคลื่อนที่แบบหมุน มาดูเรื่องการเคลื่อนที่เป็นวงกลมก่อนนะครับ หัวใจของการเคลื่อนที่วงกลมมันมี concept ง่ายๆอยู่ก็คือทุกครั้งอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่วงกลมได้ ต้องมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำแรงที่กระทำต่อวัตถุซึ่งเคลื่อนที่แนววงกลม และมีทิศเข้าหาศูนย์กลางการเคลื่อนที่จะเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลาง ส่วนใหญ่ก็จะตั้งตัวแปรเป็น Fc และเวลาวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม มันจะเกิดอัตราเร็วเชิงมุมในการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ตัวแปรเป็นโอเมก้า นิยามก็คือค่าของมุมที่รัศมีกวาดไปได้ใน 1 วินาที ตามนิยามเลยโอเมก้าตัวนี้เป็นอักษรกรีกจึงมีสูตรเป็นเซตาส่วน t หรืออธิบายง่ายๆก็คือมีค่าเท่ากับมุมที่หมุนไปต่อเวลา มุมก็จะมีหน่วยเป็นเรเดียน เวลาก็หน่วยเป็นวินาที โอเมก้าจึงหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ คราวนี้มาดูการเคลื่อนที่แบบหมุนบ้าง วัตถุจะหมุนได้ยังไง นิยามก็คือถ้าแนวแรงที่กระทำต่อวัตถุไม่ผ่านศูนย์กลางมวลของวัตถุ จะมีโมเมนต์ของแรง หรือเรียกว่า torque ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่แบบหมุนได้ โมเมนต์ของแรงตัวแปรคือ m มันจะหาได้จากแรงคูณด้วยระยะจากจุดหมุนลากไปตั้งฉากกับแนวแรง วัตถุก็จะหมุนได้ หมายความว่าไง ลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ถ้าเราดูปากกา จริงๆ รูปแบบการเคลื่อนที่หลักๆ มันจะมี 2 แบบก็คือเลื่อนที่แบบเลื่อน เลื่อนที่แบบเลื่อนเนี่ยคือถ้าเรามีแรงผ่านศูนย์กลางมวลนี่ปรากฏว่าปากกามันก็จะเกิดการเลื่อนไปข้างหน้าได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแรงที่เรากระทำนั้นไม่ผ่านศูนย์กลางมวลซึ่งปกติอยู่ตรงกลาง วัตถุก็จะเกิดการหมุนได้แบบนี้นะครับ แรงไม่ผ่านศูนย์กลางมวลนี่ ก็จะเกิดการหมุนได้ แบบนี้เขาเรียกว่ามีโมเมนต์ของแรงหรือ torque มากระทำก็คือจะมีแรงที่กระทำแล้วก็มีระยะที่ห่างจากจุดหมุน สมมตินี้เป็นแนวแรง จุดหมุนอยู่ตรงนี้แสดงว่าระยะจากจุดหมุนก็นับจากจุดศูนย์กลางไปถึงแนวแรงที่มากระทำก็คือตัวแทนด้วยปากกาสีแดง และเวลาวัตถุหมุนก็จะมีความเร็วเชิงมุมเหมือนกัน ก็คือหาได้จากมุมที่หมุนไปต่อเวลา สูตรก็จะคล้ายกับโอเมก้าของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม แต่โอเมก้าของวงกลมนี้จะเป็นมุมที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม ดังนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกับมุมเพิ่มขึ้น มุมเนี่ยคือตัวแปรเซตา มุมคืออะไร ตามรูปนี้ มุมจะหาได้จากระยะส่วนโค้งที่วัตถุหมุนไป หรือเคลื่อนที่เป็นวงกลมหารด้วยรัศมีของการหมุน ดังนั้นเซตาของเราสามารถหาได้จาก S ส่วน R ถ้าดูแบบไม่ละเอียดเราอาจจะรู้สึกว่าโอเมก้าของวงกลมกับโอเมก้าของหมุนมันคล้ายกัน แต่จริงๆไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันนะครับ เช่น อันนี้คือขวดน้ำถ้าเราทำกับขวดน้ำแบบนี้ อย่างเงี้ย จะเรียกว่าหมุน แต่ถ้าขวดน้ำเคลื่อนที่เป็นวงกลม คือเป็นอย่างนี้ เราจะมีมือจับ แล้วมือจะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ก็สามารถทำให้ขวดน้ำเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ ซึ่งโอเมก้าของการหมุนกับโอเมก้าของวงกลมมันจะเป็นคนละตัวกัน แต่วัตถุเช่นดวงจันทร์มันสามารถทั้งหมุนรอบตัวเอง แล้วก็เคลื่อนที่เป็นวงกลม พร้อมกันได้อ่ะคราวนี้เราจะมาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมเวลาเรามองดวงจันทร์เนี่ยเราถึงเห็นดวงจันทร์ได้แค่ด้านเดียว สาเหตุก็คือเพราะว่าความเร็วเชิงมุมที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง จะมีค่าเท่ากับความเร็วเชิงมุมที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ตามรูปนี้เลยครับ ดวงจันทร์เวลาเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบโลกนะครับ มันจะใช้ความเร็วเชิงมุมหรือโอเมก้าเท่ากับ 30 วัน ปรากฏว่าโอเมก้าในการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์รอบโลก มันไปเท่ากับโอเมก้าตัวนี้ครับที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองพอดี ดวงจันทร์ก็จะหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 30 วันเหมือนกัน พอโอเมก้าที่หมุนรอบตัวเองไปเท่ากับโอเมก้าที่โคจรรอบโลก อันนี้สมมุติเป็นด้านสีเขียวนะครับ ดวงจันทร์1รอบมันก็จะมีการหมุนรอบตัวเองเป็นเขียวแบบนี้ พอมันอยู่ตำแหน่งนี้เขียวก็หมุนตาม แล้วพอย้ายไปตำแหน่งนี้เขียวมันก็จะหักเข้าหาโลกอยู่ แล้วพอหมุนไปถึงตำแหน่งนี้ ซึ่งกำลังจะครบรอบแล้ว ด้านสีเขียวก็ยังหันเข้าหาโลกอยู่ พอครบ1รอบของการเคลื่อนที่วงกลม ดวงจันทร์ก็จะหมุนรอบตัวเองครบรอบพอดี ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตามรูปแล้ว ด้านสีเขียวที่ไฮไลท์ไว้มันจะหันเข้าหาโลกตลอดเวลา แต่เราจะไม่มีสิทธิ์เห็นด้านสีฟ้าเลยครับ ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นเราเลยเห็นดวงจันทร์แค่ด้านเดียว ส่วนโลกนะครับ จะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองก็คือ 1 วัน แล้วคือไม่ว่าจะอยู่จุดไหนบนโลก ในเวลา 1 วันเราก็จะเห็นดวงจันทร์ณตำแหน่งนั้นได้อยู่แล้ว 1 ครั้งนะครับ มาดูต่อกันอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องข้างขึ้นข้างแรมกันบ้างครับว่าทำไมเราถึงเห็นดวงจันทร์มีทั้งขึ้น 15 ค่ำคือเต็มดวง แล้วก็แรม 15 ค่ำซึ่งมองไม่เห็นเลย การที่เรามองเห็นดวงจันทร์ได้เนี่ยครับเพราะว่ามันมีแสงจากดวงอาทิตย์ไปโดนดวงจันทร์ แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราที่อยู่บนโลก เราก็เลยมองเห็นดวงจันทร์ได้ ณ เรื่องนี้เราก็ต้องใช้เรื่องกฎการสะท้อนของแสง เขากล่าวไว้ว่ามุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนณตำแหน่งที่แสงตกกระทบ มุมตกกระทบก็คือทิศของแสงตกกระทบกระทำกับเส้นตั้งฉากกับผิวสะท้อน ก็จะเกิดเป็นเซตา1ซึ่งเป็นมุมตกกระทบ ก็ย่อมเท่ากับทิศของแสงสะท้อน ซึ่งไปทำกับเส้นแนวฉากเหมือนกัน เกิดเป็นเซตา2ก็คือเป็นมุมสะท้อนจะเท่ากันเสมอกับมุมตกกระทบ ดังนั้นตามรูปนี้ถ้าเป็นการขึ้น 15 ค่ำก็แปลว่า มันจะเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ด้านนี้ ดังนั้นแสงจากดวงอาทิตย์ก็สามารถไปโดนดวงจันทร์แล้วก็สะท้อนไปที่โลก เราก็จะเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งดวงจันทร์ แต่ตอนที่เป็นแรม 15 ค่ำหรือเดือนมืด เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์มันก็จะไปติดตัวดวงจันทร์ ก็จะไม่มีแสงที่ไปถึงโลกเลย เราก็จะเห็นดวงจันทร์มืด หรือพวกขึ้น 8 ค่ำซึ่งเราจะเห็นดวงจันทร์ครึ่งหนึ่งมันก็จะเกิดจากแสงจากดวงอาทิตย์ ไปตกกระทบดวงจันทร์ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็สะท้อนไปยังที่โลก โดยมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน มันก็จะโดนครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์แล้วก็เลยเห็นดวงจันทร์แค่ซีกเดียว โดยลักษณะดวงจันทร์มันจะเป็นการเคลื่อนที่เป็นวงกลมจากตะวันตกไปตะวันออก ซึ่งเหมือนกับการหมุนรอบตัวเอง ซึ่งก็หมุนจากตะวันตกไปตะวันออกเหมือนกัน เช่นเดียวกับโลก ซึ่งก็หมุนรอบตัวเองจากตะวันตกไปตะวันออก ดังนั้นภายในเวลาครึ่งเดือนก็คือ 15 วัน มันก็จะเป็นตั้งแต่แรม 15 ค่ำถึงขึ้น 15 ค่ำส่วนช่วง 7 วันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่แรม 15 ค่ำไปถึงขึ้น 8 ค่ำแล้วก็ต่อด้วยอีกประมาณ 7 วัน ก็จะเป็นขึ้น 8 ค่ำถึงขึ้น 15 ค่ำแล้วก็ต่อไปอีก 7 วัน ขึ้น 15 ค่ำก็กลายเป็นแรม 8 ค่ำแล้วก็ต่อไปอีก 7-8 วัน ก็จะกลายเป็นแรม 15 ค่ำก็จะครบ 1 เดือนพอดี อันนี้ก็เป็นลักษณะของเรื่องข้างขึ้นข้างแรมนะครับ